เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมนะครับกับตัว Isuzu Mu-X 1.9 THE ONYX คุณผู้ชมคันนี้เป็นปี 2020 เราได้ขับ 2 เสน่ห์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปเดินดูเลขไมล์คุณผู้ชมไมล์คือแบบว่าน้อยมากๆนะครับคันนี้เลขไมล์แบบหลักหมื่นอ่ะใครหารถแบบ Mu-X นะไมล์น้อยๆดูคันนี้ฮะ 46,000 โลกับปี 2020 ตัวขับ 2 1.9 สีดำมือเดียว สวยงามน่าใช้อย่างแน่นอนนะครับผมรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราตามกันไปต่อ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์วันนี้อยู่ในช่องนะครับรถครอบครัวมือสองนั่นเองคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็แน่นอนครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับเพราะผมเป็นเซลล์อยู่ที่นี่นั่นเองนะครับผมมีรถเข้ามานำเสนอลูกค้าอีกแล้วคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ได้เป็นตัว Isuzu Mu-X 1.9 THE ONYX นะครับตัวขับ 2 ปี 2020 คุณผู้ชมครับเท้าความไปเลยนะตอนปี 2020 เนี่ยเขาเปิดตัวมาด้วยราคาเนี่ย1,300,000 กว่าๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมก็ถือว่าราคาเนี่ยอยู่ในเรทที่ค่อนข้าง กลางๆเกือบจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับกับตัวในโฉมในปีนั้นเนาะต้องว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมครับราคามือสองของผมเนี่ยตั้งขายเนี่ยบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยเบากว่าที่อื่นอย่างแน่นอนนะครับที่อื่นลูกค้าลอง search ดูได้เลยนะครับรถปี 2020 เหมือนกันเลขไมล์พอๆกันนะครับ 40,000 เนี่ยราคาที่อื่นจะขายอยู่ประมาณ 889,000 บ้างนะครับ 800,000 กว่า 800,000 แบบ 800,000 กลางๆปลายๆกันหมดนะครับแต่ของเพชรยนต์ของเรานะครับฉีกกฎทุกราคาคุณผู้ชมครับ 819,000 บาทจบคุณผู้ชมครับราคานี้นะครับรายละเอียดตัวรถมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยนะครับถ้าค่างวดคันนี้จะตกค่างวดนะครับฟรีดาวเนี่ยค่างวดจะตกอยู่ของเขาอยู่ประมาณ 14,000 บวกลบนะครับก็ขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้าแล้วก็ เครดิตของผู้ซื้อนั่นเองนะครับรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่ากันได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือติดต่อเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดตัวรถมีอะไรน่าสนใจเรามาดูกันคุณผู้ชมอันดับแรกครับไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์เรียบร้อยนะครับเด็กตัดหมอกข้างล่างก็มีมานะครับไฟ daytime ก็มีมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ด้านหน้านะครับตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นโครเมียมแบบรมดำเป็นที่เรียบร้อยลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะไม่เงาเหมือนกับตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะ มันจะไม่แบบเป็นสีเงินอ่ะมันจะรมดำมานะครับซึ่งเท่ากับว่ามันรถเนี่ยจะค่อนข้างดูแนวสปอร์ตดูดุยิ่งขึ้นคุณผู้ชมผมว่าสวยนะครับกับตัวโฉมหน้านี้นะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวแก้มกับกันชนนะครับก็แนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานต่างๆรายละเอียดตัวรถต่างๆเราเดิม 100% นะครับถ้าซื้อไปนะครับตรวจพบตรวจเจอว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไม่ว่าจะชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์ซื้อคืนทันที 100% แน่นอนคุณผู้ชมนะครับบริษัทเราเปิดทำการมา 24 ปีแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคัดแต่สินค้าดีๆเข้ามาจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับ ดูกันต่อคุณผู้ชมครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับนี่เลยแม็กเดิมแท้สีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 18 มาพร้อมกับยางนะครับ Bridgestone คุณผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยยาวๆนะครับส่วนสเปคหน้ายางคุณผู้ชมจะเป็น 255 นะครับทับ60ขอบ 18 นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าหน้ายางเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็แก้มยางเนี่ยค่อนข้างหนานุ่มคุณผู้ชมนะครับเก็บรอยต่อของถนนได้ดีนะครับและยางลายเนี้ยคุณผู้ชมนี่นะลองดูนะเสียงเนี่ยมันจะเงียบมากๆนะครับ มันจะไม่มีการหอนของตัวเสียงของยางเลยคุณผู้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อคุณผู้ชมจะบอกว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับที่เห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเพิ่งมาปุ๊บก็มาวางเอามารีวิวให้ดูก่อนว่าตั้งแต่แรกรับที่เราได้มาเนี่ยสภาพเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับสเปคเดิมโรงงานมาตรฐานเลยภายในนะครับก็จะคุมโทนเป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นหนัง soft touch นุ่มนวลตะเข็บสีขาวสวยงามแบบนี้นะครับส่วนตัวด้านข้างตัวรถนี่เลย นะครับน็อตนะครับด้านโครงด้านข้างรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดิมสวยทุกอย่างทั้งหมดไม่มีขยับเลยองค์ประกอบเดิมเป๊ะ 100% นะครับส่วนตัวด้านข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ สติกเกอร์ต่างๆเดิมสวยทุกอย่างทั้งหมด แบบนี้เลย นะครับ เป๊ะไหมล่ะคุณผู้ชมนะครับลองพิจารณาดูนะครับต่อมานะครับภายในคุณผู้ชมผมให้ดูแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับอันดับแรกมองมาจะเห็นได้เลยว่าเป็นเบาะหนังนะครับทรงใหม่ค่อนข้างสวยแล้วเบาะเนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยสวยมากๆคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเนียนสวยสะดุดตามากๆนะครับส่วนภายในคอนโซลต่างๆก็จะคุมโทนสีดำไม่ถูกจอดตากแดดจนแดดเนี่ยเลียสีตัวคอนโซลซีดนะครับไม่มีเลยนะครับรายละเอียดค่อนข้างสวยและเป๊ะมากๆนะครับต่อมาด้านหลังนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมไล่ตั้งแต่แผงประตูนะครับเดิมสวยทุกอย่างทั้งหมดนะครับไม่มีริ้วรอยในการของตัวรถที่ว่าช้ำเลยนะครับส่วนภายในลักษณะประมาณนี้ครับ นี่นะเห็นไหมค่อนข้างกริบเลย นะครับเบาะสวย นะครับมีที่ชาร์จด้านหลังนะครับเป็น USB 2.1 แอมป์แล้วก็ตัวไฟบ้านนะครับผมนะครับให้กำลังไฟมาอยู่ที่150 วัตต์นะครับประมาณนี้จอตรงกลางด้านหลังมีมานะครับจอตรงนี้มันก็จะลิงก์กับตัว หน้าปัดนะตัวจอด้านหน้านั่นเองนะครับจะลิงก์กันนะครับประมาณนี้นะครับต่อมาคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูล้อหลังนิดนึงนะครับที่ให้ดูเพราะว่าให้สังเกตว่าตัวล้อเนี่ยนะครับไม่มีริ้วรอยในการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดแถมยังได้เป็นตัวดิสเบรกทั้ง4ล้ออีกด้วยคุณผู้ชมนะครับระบบความปลอดภัยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับถ้าเป็นตัวดิสเบรกนะค่อนข้างอยู่เบรกอยู่และมั่นใจกว่าตัวดัมอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวด้านหลังคุณผู้ชมนี่เลย นะครับไฟท้าย LED Light Guiding นะครับมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวไฟถอยนะครับใช้งานได้ปกติสวยมากๆนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายเนี่ยไม่มีริ้วรอยการบุบบี้หรือว่าโดนเฉี่ยวชนแต่อย่างใดนะครับกล้องหลังมีมาเรียบร้อยนะครับกล้องถอย นะครับมีมาแล้วดูด้านในกันต่อนะคุณผู้ชม นี่ฮะ อยากนำเสนอมากๆเลยคือในส่วนของตัวน็อตนะครับรถไม่มีถอดไม่มีขยับเลย เนี่ยอย่างเงี้ยคือเดิมสวยแท้ 100% ทุกสิ่งอย่างอย่างแน่นอน นะครับค่อนข้างเป๊ะนะครับส่วนด้านหลังนี่เลยนะครับมี power outlet นะครับ12 โวลต์ มาเพิ่มเติมนะครับ12 โวลต์นะอันนี้เขาให้มาอยู่ที่120 วัตต์นะครับเอาไว้ใช้งานโดยทั่วไปนะครับ12 โวลต์นะครับส่วนเบาะแถวหลังก็สามารถพับได้ custom ได้โดยทั่วไปนะครับจะตั้งนะครับเป็นแนว7ที่นั่งก็ได้หรือจะพับไว้เก็บข้าวเก็บของด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับบล็อกเก็บของมีมาสวยสมบูรณ์ไม่มีชำรุดนะแม่ลงแม่เหล็กใช้งานได้ติดปกติอย่างแน่นอนนะครับ confirm 100% นะครับต่อมาคุณผู้ชมเดี๋ยวพาดูด้านขวาของตัวรถครับ นี่เลย ด้านขวางามๆนะครับตัวรถสีดำนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าไม่มีริ้วรอยการบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใด นะครับล้อหลังก็สวยนะครับล้อหน้านี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับประมาณนี้เลย นะครับต่อมานะครับมาดูด้านในในเรื่องเกี่ยวกับตัวหัวน็อตครับไม่ถอดไม่ขยับ นะครับสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์นะครับน็อตด้านหน้าก็ไม่ถอดไม่ขยับเช่นเดียวกัน นะครับลักษณะประมาณนี้เลย นะครับส่วนตัวภายในนะครับแน่นอนครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับตัว cruise control เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเนี่ยหนังเนี่ยไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับรายละเอียดดีมากๆนะครับออปชันต่างๆมีมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างปรับพับไฟฟ้า auto start stop นะครับรวมถึงการขึ้นลงบนทางลาดชันนั่นเองนะครับถือว่าคุ้มนะกับการใช้งานนะครับกับรถเวทครอบครัวแบบนี้นั่นเองนะครับสำคัญมากๆครับ นะต่อมาคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องให้คุณพี่ได้รับชมนิดนึง นะครับ เป็น push start เรียบร้อยนะครับตามสไตล์รถนะครับครอบครัวขนาดใหญ่แบบนี้ และดูเลขไมล์คุณผู้ชมครับ 46,000 โลนะครับเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะครับกับรถแนวครอบครัวแบบนี้และเรารับประกันเลยนะว่าของเราเนี่ยไมล์เดิมไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับผมต่อมานะครับจอตรงกลางขนาด7นิ้วนะครับผมมี navi เรียบร้อยใช้งานปกติแล้วบอกได้ว่า navi ตรงเนี้ยตรงฉินตรงเป๊ะอย่างแน่นอนใครหาไว้ใช้รีบเลยคุณผู้ชมหรือว่าใครอยากจะมาหาผมได้เลยที่ซอยเสรีไทย70สุดซอยเจอกันได้เลยนะครับผมก่อนจะมาโทรหาผมก่อนนะครับผมจะได้ดูแลเคสของท่านนะครับจนจบนะครับส่วนตัวรถผมดูแลให้ดีเยี่ยมแน่นอนนะครับใครเคยซื้อรถกับผมไปจะทราบดีว่าผมเก็บทุกจุดทุกรายละเอียด 100% แน่นอนนะครับต่อมาระบบแอร์นะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลออโต้นะครับใช้งานง่ายเกียร์ออโต้นะครับเปลี่ยนเกียร์นุ่มๆนะครับ change เกียร์เล่นได้ปกติเลยนะครับส่วนกล้องมองหลังติดปกติชัดเจนชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับต่อมานะครับด้านบนนะครับกระจกตัดแสง นะครับแบบไฟฟ้ามีมาเรียบร้อยนะครับถือว่าพร้อมใช้มากๆคุณผู้ชมใครหารถแบบนี้อยู่ติดต่อมานะครับย้ำราคาอีกทีครับถูกแน่นอน 819,000 บาทเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ อ่ะไป นะครับส่วนตัวห้องเครื่องแน่นอนนะคลิปของผมผมจะไม่หยุดคลิปจะพาดูแบบสดๆเรียวๆเลยนะครับว่าตัวรายละเอียดห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ นะหารูแหย่แป๊บนึงนะคุณผู้ชม อึ๊บ นะครับฝากระโปรงน้ำหนักกำลังดีนะครับไม่ได้หนักมากนะครับสติกเกอร์ต่างๆเดิมสวยนะครับรูระบายอากาศต่างๆกลมหมดทุกอย่างสวยงามหมดนะครับต่อมานะครับแก้มข้างน็อตไม่ถอด นะครับไม่ขยับ น็อตฝากระโปรงไม่มีกระดิกนะครับปั๊ม ABS สะอาดสะอ้านเครื่องยนต์ 1.9 นะครับแผ่นเพจเดิมสวยนะครับตาไก่ไม่มีแกะนะครับทุกอย่างคือเดิม 100% คุณผู้ชมรับประกันได้เลยนะเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับส่วนตัวรถได้เครื่อง 1.9 นะครับ150 แรงม้าแบตเตอรี่ของเหลวผมดูแลให้หมดทุกสิ่งอย่างทั้งหมดนะครับผมซื้อขายสบายใจอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วนะครับชอบรถแบบนี้หาไว้ใช้งานอยู่ติดต่อหาผมวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทร 0910272415 รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมอยากสอบถามพูดคุยสายด่วนหาผมได้เลยด้านล่างนะครับติดต่อผมโดยตรงไม่ผ่านแอดมินนะครับไม่ผ่านส่วนกลางนะครับขายตรงราคาตามป้ายเป๊ะทุกสิ่งอย่างวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับ